เป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้ว ไม่มีอะไรก็แค่อยากแอล Oh baby อย่าเข้ามาทักฉันต้องทำตัวยังไง E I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 .
พอเข้ามาออดิชั่นปุ๊บ สนิทกับใครคนแรก
วีไง
แล้วก็สนิทกันมายาวๆเลยแบบว่าคุยกันคุยกับคนแรกเลยก็คือวีอ๋อ
เดี๋ยวนะขอนึกดีๆอุ้ยคนถ้าคนแรกแบบออดิชั่นขนาดนั้นจำไม่ได้คือบางคนก็ไม่แบบเข้ามาด้วยกันอะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบรู้จักแบบว่าไอ้นี่เลยก็น่าจะวีนะคนแรก
ก็จะมาถามว่าตอนแรกจี้ได้คิดไหมว่าตัวเองคือพี่อะสังเกตว่าส่วนใหญ่เวลาที่เพิ่งเข้ามาจะต้องคิดว่าเอ๊ะเราจะแบบ character ยังไงดีแบบให้คนมีภาพจำยังไงดี
อ่ะ อ่าฮะ
อืมตอนนั้นจี้ได้คิดไหมว่า ฉันจะเป็นแบบนี้
ไม่มีอ่ะคือมันคือมันมากกว่าไม่มีคือไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรต่อไปอ่ะจำได้ว่าแบบ มาถึงก็แบบว่ามี ซ้อมเต้นซุ่มซ้อมเพลงฤดูใหม่อะไรเงี้ยแค่ลำพังเต้นอ่ะยังไม่ทันคิดตัวตนเลยยังเต้นไม่ค่อยจะได้เลยแบบโอ้ ไอจังหวะเปิดอ่ะตื้อนึตื้อนึ อาทิตย์หนึ่งอ่ะคนจะเต้นกระโดดคอมจังหวะอันนั้นได้อ่ะหนูแบบ เฮ้ยมันยากขนาดนี้เลยเหรอ
อือหือ
เฮ้ย เออ บี เอ็น เค ของจริงบอกอะไรเงี้ยก็เลยอืม อืมถ้า คิดว่าเป็นยังไงไหมมันมันมันก็ไม่ได้คิดอะเพราะนั้นตอนนั้นหนูก็รู้สึกว่าหนูก็ไม่ได้มี character ด้วยอะส่วนตัวก็ยังไม่ได้รู้ว่าตัวเองแบบเป็นคนยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่ามันยังไม่เคยเจอคนแบบมากมายอะเราก็อยู่แค่เพื่อนอะไรเงี้ย
อืม
เอออะไรเงี้ยเออ
อือหือ
เพราะว่าเวลารู้จักคนแรกๆเพื่อนในวงหรืออะไรเงี้ยหนูก็จะยังมีความไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองสักเท่าไหร่อะไรเงี้ย
จะเป็นยังไง
มันมันเกรงอะหนูจะแบบว่า เรียบร้อยมาก แบบว่า อย่างเจอพี่เจนครั้งแรกก็จะเป็นแบบว่าพี่เจนสวัสดีค่ะ <laughs>
ตอนนี้อะ
ตอนนี้ก็ ก็ พี่เจนอะไรเงี้ยมันจะมีความแบบว่า เลเวลขึ้นมานิดนึงอะไรเงี้ยอืม
เออแล้วถ้าเจอเจนนิสอะ
ฮะ
เจอเจนนิสอะ
ตอนนี้ก็ พี่เจน <laughs> เสียงสิบเก้า
ครั้งแรกกลัวเจนนิสปะครั้งแรกแบบที่เจอแบบเข้าวงมา
กลัว กลัวเพราะว่าครั้งแรกที่แบบรู้จักพี่เจนนิสเลยอะ ยังยังแบบว่าไม่ไม่ได้แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรปลื้มไม่ใช่แบบแบบแรกพี่เจนพี่เจนนิสไม่ใช่แบบแบบแรก ก็คือพี่เจนนิสทักมา ว่า เหมือน reply story หรืออะไร something ว่า
อืม
เขียนผิด สะกดผิด ก็แบบ คือหนูแทบจะส่งแบบว่า เออ voice message ไป พี่หนูขอโทษหนูเขียนผิด หนูผิดไปแล้วอะไรเงี้ยแบบว่ากลัวมากแบบ หนูจะอยู่ในวงต่อไปไงพี่เขาบอกหนูเขียนผิดแต่เขาโกรธหนูหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออ นี่ก็บอกว่าแบบว่าแบบว่าเออหนู
อือหือ
หนูรีบแล้วนิ้วเบียดอะไร feel นี้แต่คือไม่ได้พิมพ์ไปแต่ก็แบบขอโทษอะไรเงี้ย เขาก็บอกว่า
อือหือ
ไม่มีอะไร feel แบบบอกเฉยๆอะแล้วแบบมันแบบว่านะตอนนั้นมันไม่ได้พิมพ์ลากแล้วก็แบบ <laughs> โดนหักคอ
อ่ะแล้ว
อะไร
หลังมามูมูเจนนิดได้ไงอะ
อะไรนะ
ตอนหลังมามูมูเจนนิดได้ไง
มูมูคือ
แบบว่าแบบ แบบ
ปื้มปื้มรุ่นพี่ปื้มปื้ม
เออแบบเออประมาณนั้น
เอาจริงๆไม่รู้ตัว ไม่รู้ตัวแต่ว่าคือ
จริงเหรอ
อืมแบบว่าพออยู่ไปเรื่อยๆแล้วมันก็รู้สึกว่าแบบ เออเขาดูแบบ เขาดูแบบว่า เป็นตัวของตัวเองสูงอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออมันมันเรียวดีแล้วเราก็ชอบอะไรเงี้ยก็ แล้วเขาก็เออน่ารักด้วยอืม แบบเหมือนชอบชอบ feel แบบว่าเหมือนจะไม่ใส่ใจแต่ใส่ใจ เห็นปะมันก็จะมีความแบบ น่ารักอะเงี้ย
เออแสดงว่าต้องชอบคน feel ประมาณว่าแบบ ภายนอกดูแบบ แบดแบดแต่ความจริง
คือชอบคนที่แบบ
ดูเทล
คือเออส่วนตัวก็จะเป็นคนที่แบบว่าคือคนที่จะเข้ามาแบบถึงข้างในจริงๆก็จะยากใช่ไหมหมายถึงตัวหนูเองนะหนูก็ชอบคนที่แบบเข้าถึงยากด้วยอะไรเงี้ยรู้สึกว่า เออมันท้าทายดี
เออว่าแล้วต้องมีคำนี้
<laughs> เออนั่นแหละก็เลยแบบเออพี่เขาน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เจนนิสเป็นคนตรงๆแต่ความจริงแล้วซึนมาก
อืมนั่นแหละ
ไม่ใช่ซึนสิหมายถึงว่าแบบ มันมูมูอ่ะ
เขาแบบอ่อนโยนแบบข้างในอะไรอย่างเงี้ย
อืม แบบว่า หลายๆคนก็จะอืมเจนนิสแบบ ดุแน่นอนแบบว่าเป็นคนตรงๆส่วนมากคนจะคิดว่าเวลาคนที่เป็นคนตรงๆอ่ะจะแรง
อ่าอ่าอ่า get get
อืมแต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่
แต่ก็ไม่เสมอไปละกันหนูว่า อืม
อืมคือตรงๆก็แค่เป็นคนตรงๆพี่ว่ามันดีนะที่แบบว่ามันทำให้เราสามารถถามตรงๆได้งงปะ
ก็ก็ก็เข้าใจ อาจจะเป็นแบบว่า อืมอ่า ได้ได้
โอเคเอาเป็นว่าเข้าใจ แต่เมื่อกี้พี่เห็นแล้วพี่เนยล่ะ
อ๋อ คืออย่างพี่เนยอ่ะเป็นคนที่รู้สึกว่าแวบแรกปุ๊บแล้วเขาแบบน่ารักเลยอ่ะ
อือหือ
เออเป็นคนที่แบบว่าอาจจะเป็นคนที่แบบสดใสในแบบว่าทุกอิริยาบถของเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วเรามองเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็ happy ไปด้วยอะไรเงี้ยก็เลยเออพี่เนยน่ารักอะไรอย่างงี้แล้วก็ด้วยความที่ look เขาอาจจะเป็นคนที่แบบใจใจดีตั้งแต่แบบแบบแรกที่เห็นอ่ะเออมันก็เลยมีความแบบว่า อ่ะสบายใจอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเพิ่งเข้ามาแล้วเวลาเราพูดแล้วเขาดูแบบว่า ดูแบบไม่ดุอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบว่าเออคุยง่ายเขาก็เลยเป็น safe zone ที่ดีของน้องๆอะไรเงี้ย
โอ้ อือหือ โอเค มาต่อใหม่ อันนี้เป็นคำถามจากแฟนคลับ พี่จี้คะพี่จี้เคยมีแฟนไหม หรือแอบชอบใครไหมคะ
แอบชอบอะเคยแต่ว่าไม่เคยมีแฟน
อืม
น้องทำไมไม่มีแฟน
ทำไมทำไมน้องไม่มีแฟน ทำไมน้องไม่จีบ
อยากมีแฟน อ๋อ ไม่ไม่ชอบจีบอะ ไม่ชอบจีบด้วยหนึ่งแล้วก็ เออ มันก็ยังไม่ได้มีใครที่ทำให้รู้สึกว่าแบบ อยากจะแบบ อีกคนหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็ชินอยู่คนเดียวมาอะไรเงี้ย อืม
อืม โอเค
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.